โอ้โห งดงามสง่างามนะคะ และทรงคุณค่าทุกๆท่านเลยนะคะคุณติค่ะ
ใช่แล้วนะฮะสวยไหมฮะถ้าสวยปรบมือดังๆให้กำลังใจพวกเธอหน่อยฮะโอ้ บุกมายันหัวหินเลยนะครับอ่ะแน่นอนเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับสามสาวครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะสวัสดีเป็นทางการต้อนรับสู่ประจวบคีรีขันธ์ครับ
สวัสดี
วันนี้ผมอยากให้ทั้ง3คนก่อนอื่นพูดคุยทักทายแฟนๆหน่อยได้ไหมฮะเริ่มจากพี่ฟ้าก่อนเลย
ค่ะก็สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวประจวบหรือว่าหัวหินทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่นะคะ ก็หวังว่าจะได้กลับมาในที่นี่อีกทุกๆปีค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะต้องบอกว่ารอบก่อนที่น้องอิงฟ้ามาเนี่ยเราจัดการด้านหน้าห้างน้องอิงฟ้าก็บอกว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะรอบนี้เราจัดกันในฮอลล์นะคะหวังว่าน้องอิงฟ้าจะประทับใจนะคะรอบนี้
ประทับใจค่ะประทับใจค่ะอลังการมากค่ะ
ได้เลย ครับผมมาที่พี่บิวตี้ครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีค่ะครูบิวตี้เองนะคะ ค่ะ
ครับผมวันนี้ไหนๆคุยกับพี่บิวตี้ก่อนเลยครับให้กำลังใจน้องๆหน่อยได้ข่าวว่ามาฝึกซ้อม
ค่ะ
Walk with Beauty ให้กับน้องๆด้วยวันนี้ให้กำลังใจน้องๆหน่อยฮะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทุกคนค่ะเมื่อคืนน้องๆนะคะซ้อมกันถึงประมาณเกือบตี 2เลยนะคะที่เราดู performance กันเพราะว่าเราต้องการให้ภาพรวมของเวทีวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกก็ enjoy เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆอาจจะเหนื่อยหน่อยครูบิวเลยต้อง boost energy น้องๆให้แบบว่าตี 2ทุกคนยังตื่นอยู่ดังนั้นแล้ววันนี้นะคะมงกุฎมีแค่มงเดียวก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้น้องๆที่ ไม่ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ขอให้ได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำในวันนี้จงภูมิใจเพราะ วันนี้ perform ของทุกคนทำดีมากดีจนถึงขั้นครูบิวบอกว่า ตอนเลือก best performance คือแบบว่าหนักใจมากเลยก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับสิ่งที่ตัวเองจะทำต่อจากนี้แล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการประกวดแล้วก็มีความสุขกับความฝันของตัวเองอย่าเพิ่งท้อ เชื่อว่าสักวันต้องเป็นวันของหนูค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณพี่บิวตี้ด้วยนะครับคุณปุ๋ยครับด้านนู้นนี่
ค่ะ โอ้ด้านนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าปลื้มมากๆค่ะคุณหลินมารินชนะอนันต์นะคะต้องบอกว่าเนี่ยไปที่ไหนสร้างตำนานทุกที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะต่อให้จะเป็นเรื่องที่เป็นหายนะมากแค่ไหนค่ะจะกลายเป็นคอนเทนต์ทันทีสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลียพื้นสนามบินก็ทำมาแล้วหรือจะบอกว่าคืนนี้ถ้าหนูไม่มงนะคะหนูจะลงไปดิ้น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 อยากให้น้องหลินนะคะวันนี้พูดประโยคนั้นให้ทุกคนได้ฟังเองเลยดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นไวรัลที่ดังมากๆตามช่อง
ยังไงฮะ
TikTok นะคะตามช่อง Facebook ต่างๆเลยค่ะน้องหลิน
จริงๆต้องบอกก่อนว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรเลียนแบบ <laughs> ก็ทุกอย่างเกิดขึ้นตามความธรรมชาติค่ะ แล้วก็เกิดจากการที่หนูชอบเล่นกับแฟนคลับทุกๆคนค่ะ แล้วก็ด้วยตัวหนูเป็นอย่างนี้เองด้วยนะคะ แต่ว่าหลินเชื่อว่าทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่า <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าเลียนแบบสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆผู้เข้าประกวดวันนี้นะคะ รวมถึงผู้ที่จะได้รับมงในวันนี้เนี่ย ก็จะสามารถนำความภาคภูมิใจมากับให้ชาวประจวบคีรีขันธ์ได้แน่นอนค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะคุณติค่ะ
โอเค คุณลินครับคำถามนี้อยากให้ฝากผลงานหน่อยได้ไหมฮะไหนๆมาถึงเวทีนี้แล้วฝากผลงานก่อนเลยครับคุณลินครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะมีเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ซึ่งก็ได้ on air วันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ก็หลินเล่นกับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถย้อนดูได้นะคะ ที่ช่อง iQIYI นะคะ แล้วก็ช่องวัน 31 ทุกวันเสาร์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
มาที่พี่บิวตี้ครับฝากผลงานหน่อยครับ
ก็ฝากขายของนะ
ได้เลยฮะขายตรงตรงนี้ได้เลย
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะบุคลิกภาพดีนะคะไม่ว่าจะเป็นนางงามเอยหรือว่าคนที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะจะเป็นคุณหมอเอยทำเป็นผู้บริหารเอยที่อยากจะมีบุคลิกภาพที่ดีอย่างที่บอกไปว่าคนเรามองกันครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้พูดคุยกันแต่เราจะตัดสินกันด้วยบุคลิกภาพที่ดีเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ อ่า
ทำไมคะพี่ฟ้า แค่หนูโพสอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าทุกท่านนะคะชาว พ่อพ่อแม่แม่นะคะชาวประจวบนะคะอยากที่จะบุคลิกภาพดีหุ่นดีหุ่นสวยขอให้นึกถึงครูบิวกับ Walk with Beauty
เน่
แล้วก็สามารถติดต่อนะคะได้ทางเดมครูบิวเลยทุกช่องทางนะคะ
ครับ
Facebook IG TikTok นะคะหรือว่าจะติดต่อผ่าน ทางเพจ Miss Grand Thailand ก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครูบิวตี้ด้วยนะฮะมาถึงทางด้านพี่ฟ้าครับวันนี้ให้กำลังใจน้องๆแล้วก็ตบท้ายด้วยฝากผลงานหน่อยครับพี่ฟ้าครับ
ได้ค่ะ ก็ ขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ เหมือนที่น้องหลินได้พูดไปเลยค่ะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ก็กำลังที่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้เรา on air EP 2 ไปแล้วนะคะ สามารถดูได้ทุกๆวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มทางช่องวัน 31 นะคะ หรือว่าอยากดู uncut นะคะ ฉากฟินๆ โดยเฉพาะสาววายห้ามพลาดเลยนะคะสามารถไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
iQIYI ได้เลย ซึ่งจะสามารถรับชมได้ในช่วงเวลา 4 ทุ่มรวมถึงผลงานอื่นๆ โปรเจกต์ต่อๆไปนะคะ มีทั้งแบบว่ารวมหลายๆคู่นะคะของ MGT นะคะ รวมถึงผลงานเดี่ยวก็จะได้รับชมกันนะคะสำหรับโปรเจกต์ลับต่างๆใน EP ในช่วงต้นปีหน้าแน่น เองค่ะ
ครับวันนี้ให้กำลังใจสาวงามตัวแทนมิสแกรนด์ประจวบหน่อยได้ไหมฮะอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราได้ทราบแล้วครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ได้ค่ะแต่ว่ามีคำถามหนึ่งอยากถามพี่ใหม่มากไม่รู้พี่ใหม่อยู่ไหม
ครับผม
อาหรับนี่หนูคนเดียวหรือเปล่า <laughs> ทั้งงานนี่หนูเดินเข้ามาหนูตกใจมากเลยว่า
ครับ
เอ๊ะธีมอาหรับนี่ หนูคนเดียวหรือเปล่า แต่งมาเพื่อพี่น้องชาวหัวหินหรือว่าชาวประจวบโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับลุคนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่ได้แต่งอะไรแบบนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันรวมถึงผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะโอเคก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะผู้เข้าประกวดทุกๆท่านเลยนะคะที่อยู่ด้านหลังเนาะ ทุกเหมือนที่พี่ฟ้าเคยบอกเลยค่ะทุกๆการประกวดแน่นอนว่าผู้ชนะจะมีแค่1คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อนะคะใครที่ได้ตำแหน่งในค่ำคืนนี้ไปสำหรับ Miss Grand ประจวบในปีนี้สุดท้ายแล้วเมื่อได้มงไปแล้วทำหน้าที่ตัวเองให้ดีอย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่าในทุกๆปีการแข่งขันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะ4ปีที่เราต้องการส่วนน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อนะคะสุดท้ายก็คือวันของเรามันอาจจะไม่ใช่วันนี้หรือจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะคะอย่าหยุดพยายามถ้าเรามีความฝันพยายามใช้ความอดทนความมุ่งมั่นไปให้ถึงอย่างพี่ฟ้าเองเนี่ยกว่าจะอยู่ตรงจุดนี้ได้ก็ผ่านการล้มลุกคลุกคลานผ่านการผิดหวังมาแล้วเสมอนะคะ รวมถึงน้องๆที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดด้วยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะที่มาหาด้วยขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ขับรถกันมาที่กรุงเทพนะคะพรุ่งนี้เรายังมีจะต้องไปเจอกันต่อสามารถไปเจอกับพี่ฟ้าได้ที่ Miss Grand ที่ฉะเชิง เทรา ค่ะไปเจอกันได้ค่ะ
โอเคครับเสียงปรบมือให้กับสามสาวครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วย